สงสัยเราต้องติดกล่องรับสัญญาณแล้วล่ะ จะได้ดูโทรทัศน์ได้ แต่ว่าราคาก็แพงอยู่นะ เงินเราก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วย สงสัยต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำแล้วล่ะ
น้องน้อง ถ้าจะลำบากขนาดนี้ติด TMN Cable TV ดีกว่าไหม ถูกกว่ามากกว่า ดีกว่า เยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TMN บันเทิงเคเบิลเกมรายการเกมโชว์แข่งขันเพื่อค้นหาผู้ชนะลุ้นรับรางวัลทีวี
บ ทีเวนบันเทิงเคเบิลเกม ครับ
LED 40 นิ้วค่ะ
อืมโอ้โห
ยังนะคะยังไม่หมดเพียงแค่นี้
ยังไม่หมดอีกเหรอพี่แนน
สำหรับใครที่ชนะในวันนี้นะคะจะได้ดู
อ่า
TMN Cable TV ฟรีตลอดชีวิตคู่กันไปเลยค่ะ
โอ้ยของรางวัล ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่
อยากได้มาก
อยากได้ใช่ไหมไม่ได้ละ
ครับและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ทำการแข่งขันในเกมที่2นะครับจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นเกมการแข่งขันในเกมที่3
หรือว่าเกมสุดท้ายใช
หรือว่าเกมสุดท้ายใช่แล้วครับแล้วเราจะได้ทราบกันว่าใครเป็นผู้ชนะครับ
่ ค่ะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านกันเลยไปกันเลยค่ะ
อ่า ไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมออยก๋วยเตี๋ยวเรือครับพี่น้องครับ
เขาผู้นี้ได้ผ่านศึกเกมการแข่งขันมาอย่างโชกโชน อาจจะเป็นเพราะโชคช่วย ผสมผสานกับสัญชาตญาณดิบๆ ที่ได้มาจากการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกวัน ส่งผลให้เขา ผ่านเข้ารอบสุดท้ายมาได้
สวัสดีครับผมแดงของอิโต้ครับ
เขาผู้นี้ได้ผ่านศึกเกมการแข่งขันมาอย่างชิวๆ อาจจะเป็นเพราะ skill ทักษะที่ติดตัวเข้ามา หรือจะเรียกว่าเป็น professional เลยก็ว่าได้ ด้วยร่างกายที่สั้นกระทัดรัด ส่งผลให้เขาผ่านเข้ารอบสุดท้ายมาอย่างง่ายได้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านเข้าสู่รายการ TMN บันเทิงเคเบิลเกมอีกครั้งค่ะ
ครับ และนี่จะเป็นเกมการแข่งขันเกมที่3นะครับหรือว่าเกมสุดท้ายที่เราจะตัดสินและค้นหาผู้ชนะครับ
ค่ะสำหรับคุณแดงหนองอีโต้นะคะผู้เข้าแข่งขันท่านแรกของเรานะคะอยู่ในโพเดียม TMN ถูกกว่ามากกว่าดีกว่าค่ะ
ส่วนผู้เข้าแข่งขันท่านที่2นะครับคุณออสก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ในโพเดียมทีมเอ็นทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าครับ
พิธีกรทั้งสองคนนะคะอยู่ในโพเดียม TMN บันเทิงเคเบิลเกมค่ะก่อนที่เราจะไปทำการแข่งขันนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกติกากันก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ
เกมที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านจะต้องเลือกป้าย TMN ชนิดต่างๆ เพื่อตอบคำถามทั้งหมด 8 คำถาม โดยผลัดกันเลือกผลัดกันตอบ ใครตอบได้ถูกต้องมากกว่า เป็นผู้ชนะไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าผู้เข้าแข่งขันท่านใดตอบผิด จะต้องโดนลงโทษ โดยการถูกสีระบายหน้า
หลังจากที่ทราบกติกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณออสก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเลือกแผ่นป้ายก่อนเลยครับ เชิญครับ
ผมขอเลือกป้าย TMN Fiber Optic ครับ
สำหรับคุณออสนะครับเลือกป้าย TMN Fiber Optic นะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าขณะนี้ทาง TMN Cable TV นะครับมีศูนย์บริการมากมายนะครับ ควบคุมทั่วเมืองพัทยา คำถามครับ TMN Cable TV มีทั้งหมดกี่ศูนย์บริการ และแต่ละศูนย์บริการตั้งอยู่ที่ไหนบ้างครับ
มีทั้งหมด 8 ศูนย์บริการครับ 1 ชัยพฤกษ์ 2 นี่หนองปือ 3 หนองใหญ่ 4 เขาตะโล 5 นาเกลือ 6 พัทยา 7 ลงโป๊ะ 8 โป่งครับ ยืนยันคำตอบครับผม
ถูกต้องแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมการแข่งขันของเรา และคุณออสก๋วยเตี๋ยวเรือก็ตอบคำถามแรกถูกต้องได้คะแนนนำไปก่อน แล้วคุณแดงหนองอีโต้จะตอบถูกเช่นเดียวกันหรือไม่ ไปรอลุ้นกันได้เลย
เอาละค่ะ มาถึงผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 ของเรานั่นก็คือ
ครับ
คุณแดงน้องอีโต้นั่นเองค่ะ เชิญคุณแดงหนองอีโต้เลือกแผ่นป้ายค่ะ
ผมขอเลือกป้าย High Speed Internet ครับ
เอาละค่ะ ได้ทำการเลือกแผ่นป้ายมาแล้วนะคะ
ครับผม
คุณแดงหนองอีโต้เลือกแผ่นป้าย TMN High Speed Internet ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า TMN Cable TV ได้ให้บริการช่องรายการกีฬามากมายหลายประเภทด้วยกันค่ะ
ครับ
ทั้งกีฬาในประเทศไทย และกีฬาในต่างประเทศ คำถามค่ะ TMN Cable TV มีช่องออกอากาศรายการกีฬาทั้งหมดกี่ช่อง และช่องอะไรบ้างค่ะ
ขอตอบครับ มีทั้งหมด 13 ช่องรายการครับ มีช่อง GMM Sport 1 GMM Sport Max GMM Sport Extra ครับ แล้วก็ GMM Sport Club Channel T Sport Channel La Liga Sport GMM Fox Sport Golf Channel Euro Sport Euro Sport New Live Score แล้วก็ GP Channel ครับ
และคำตอบที่คุณแดงน้องอีโต้ตอบมาทั้งหมด ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
สำหรับคำถามข้อนี้ของเราถือว่ายากพอสมควรครับ แต่คุณแดงหนองอีโต้ก็ตอบได้ถูกต้อง ทำให้คะแนนขึ้นมาเสมอ คำถามข้อต่อไปจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันต่อเลยครับ
เชิญคุณออสก๋วยเตี๋ยวเรือเลือกแผ่นป้ายครับ
ผมขอเลือกป้าย TMN Cable TV
เลือกแผ่นป้ายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับป้าย TMN Cable TV เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า TMN Cable TV ช่องที่ 1 มีรายการต่างๆมากมายทั้งที่ผลิตเองนะครับหลากหลายรายการเลยนะครับ คำถามนะครับ รายการของ TMN Cable TV ช่องที่1นะครับมีทั้งหมด กี่รายการ และรายการอะไรบ้างครับ
ขอตอบครับผม มีทั้งหมด 18 รายการครับ มีรายการวิถีชน สิทธิ์มีครู 3D พัทยา All Style Design for You ภารกิจพิชิตใจครับ โลมาพาเพลิน อร่อยเด็ดวันละล้าน TMN Special Have a Good Time New Talk สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ สันติภาพจัดให้ ต่อหน้าต่อตา Breaking News ข่าวท้องถิ่นประจำวัน ข่าวสังคม Lady First แล้วก็รายการข่าวสดครับ สนามข่าวชาวเมืองชล ยืนยันคำตอบครับ
สำหรับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ
พอละมั้ง
เอาละค่ะ ถัดมาก็มาถึงพี่แดงน้องอีโต้ของเรากันบ้างนะคะ
ครับผม
เชิญเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
ผมขอเลือกป้าย TMN New ครับ
และพี่แดงของเรานะคะ ก็ได้เลือกแผ่นป้ายมาแล้วนั่นก็คือ TMN News นั่นเองค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า TMN Cable TV ให้บริการสัญญาณโทรทัศน์ ทั้งในรูปแบบรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปีค่ะ คำถามค่ะ TMN Cable TV รับชำระเงินค่าบริการผ่านช่องทางไหนบ้างค่ะ
ขอตอบครับ สามารถชำระได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขาครับ 2. สามารถชำระได้ที่ศูนย์บริการทั้ง 8 ศูนย์บริการครับ หรือจะสามารถชำระเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตก็ได้ครับ 3. สามารถโอนเงินเข้าบัญชีบริษัททิพนีเคเบิลทีวีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด 4. เจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินครับขอเรียนคำตอบครับ
และคำตอบที่พี่แดงตอบเรามาทั้งหมดนะคะ ถูกต้องค่ะ
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ต่อไปนะครับจะเป็นคุณออสก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเชิญเลือกแผ่นป้ายครับ
ผมขอเลือก เอาเป็น TMN 92 ช่องครับ
เลือกแผ่นป้ายเสร็จสิ้นนะครับเป็นป้าย TMN 92 Channel นั่นเองนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า TMN Cable TV มีให้บริการช่องรายการต่างๆมากมายนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ คำถามครับ ช่องรายการของ TMN Cable TV มีช่องรายการต่างประเทศทั้งหมดกี่ช่องครับ และรายการที่เป็นภาษาไทย และต่างประเทศ ผสมกันนะครับทั้งหมดกี่ช่องครับ
ขอตอบครับผม รายการภาษาไทย มีทั้งหมด 49 ช่อง รายการภาษาต่างประเทศเนี่ยมีหมด 41 ช่อง แล้วก็รายการที่เป็นภาษาไทยกับภาษาต่างประเทศเนี่ยผสมกันเนี่ยมี 2 ช่องครับยืนยันคำตอบครับผม
คำตอบนะครับ ถูกต้องแล้วครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โห ถือว่าเป็นคำถามที่เชื่อเฉือนกันมากและต่างคนต่างตอบถูกนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้มาถึงพี่แดงหนองฮิโต้ของเราบ้าง
ครับ
เชิญเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
ผมขอเลือกป้าย TMN CCTV ครับ
เอาละค่ะ และตอนนี้พี่แดงหนองยี่โต้ของเราได้แผ่นป้ายมาแล้วนะคะ นั่นก็คือแผ่นป้าย TMN CCTV ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า TMN Cable TV เป็นเคเบิลทีวีท้องถิ่น เพื่อนคนท้องถิ่น ทาง TMN Cable TV จึงได้มีการจัดช่องภาพยนตร์ขึ้นค่ะ คำถามค่ะ TMN Cable TV มีช่องภาพยนตร์ รวมไปถึงซีรีส์เกาหลีที่จัดขึ้นเองด้วยนะคะ มีทั้งหมดกี่ช่อง ช่องอะไรบ้าง และแต่ละช่องอยู่ในลำดับช่องที่เท่าไหร่ค่ะ
ขอตอบครับ มีทั้งหมด 6 ช่องรายการครับ ช่อง 2 Asia Movie ช่อง 4 Movie Channel ช่อง 5 Asia Series ช่อง 6 Movie ช่อง 63 HD Movie ช่อง 64 HD Movie Channel ครับ ขอยืนยันคำตอบครับ
แล้วเราก็ได้คำตอบมาแล้วนะคะคำตอบที่คุณแดงน้องอีโต้ตอบไป ถูกต้องค่ะ
เย้ เป็นไงเป็นไง
อืม
ขอเชิญคุณออสก๋วยเตี๋ยวเรือเลือกแผ่นป้ายนะครับ
งั้นผมขอเลือกป้าย TMN Internet Wi-Fi ครับผม
เราก็ได้ป้ายนะครับ TMN Internet Wi-Fi นะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า TMN ได้เปิดให้บริการแบบครบวงจรนะครับ
ค่ะ
นั่นก็รวมถึง TMN Internet Wi-Fi ด้วย นะครับคำถามนะครับ บริการ TMN Internet Wi-Fi มีในรูปแบบความเร็วเท่าไหร่นะครับ และแต่ละรูปแบบความเร็ว ราคาเดือนละเท่าไหร่ครับ
ขอตอบครับ ความเร็ว 4 เมก 450 บาท 6 เมก 550 บาท 8 เมก 650 บาท 10 เมก 750 บาท ยืนยันคำตอบครับ
คำตอบนะครับ ถ้าคุณออสถูกนะครับ ก็ถือว่านำแล้วแหละ
ใช่
คำตอบนะครับ เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เสียใจ
โอ้โห
โอ้โห
น่าเสียดายมาก
น่าเสียดายมากเลยครับ สำหรับคำตอบของเรานะครับ4 เมกนะครับอยู่ที่ 350 บาทนะครับ แล้วก็ 6 เมกอยู่ที่ 450 บาท 8 เมกอยู่ที่ 550 บาทนะครับ แล้วก็ 10 เมกอยู่ที่ 650 บาทครับโอ้โหผิดไปนิดเดียวเนี่ยเกินราคามาแค่
100 บาท โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายมากๆ
100 โอ้โห
และแล้วคุณออสของเราก็ตอบผิดครับ น่าเสียดายจริงๆครับ เรามารอลุ้นกันต่อว่าคุณแดงหนองอีโต้จะตอบถูกและสามารถพิชิตเกมนี้ของเราได้หรือไม่ ไปชมกันต่อเลยครับ
เอางี้ดีกว่า
ผมศึกษาเนี่ยโอ้
เดี๋ยวไม่บทลงโทษดีกว่านะเดี๋ยวผมขอรบกวนทีมงานครับผม
ผิดนิดเดียวเองโอ้โห เอาเลยเหรอ
ผมรีบครับผมนี่เป็นบทลงโทษนะครับเบาๆนะแบบงานศิลป์น่ะแบบ abstract นะ มา
ยัง
อย่างเงี้ยพอเหรอ
ยังไม่หยุดอีก
โอเคครับแค่นี้คงเป็นที่น่าพอใจแล้วครับผม ขอคืน
โอ้โห
ครับผม
แต่ตอนนี้เชื่อว่าพี่แดงหนองอีโต้ของเรากำลังใจชื้นขึ้นมาทันทีเพราะว่าถ้าคำถามสุดท้ายที่พี่แดงของเราตอบถูกในวันนี้พี่แดงก็จะได้ขึ้นเป็นแชมเปี้ยนในซีซั่นนี้พร้อมกับได้รางวัลทีวี
ของเรา อ่า อือหือ โอ้โห
LED 40 นิ้วรวมไปถึงดูเคเบิลทีวีฟรีตลอดชีวิตด้วยค่ะ
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากๆงั้นเดี๋ยวเชิญเลือกพี่แดงเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
ๆอ่า
ผมขอเลือกป้าย TMN เครื่องมือไอทีครับ
เอาละค่ะและพี่แดงของเราก็เลือกแผ่นป้ายมาแล้วนะคะ
คำถามนี้ห้ามผิดเลยนะฮะ
ห้ามผิดเลยค่ะแผ่นป้ายที่เลือกก็คือพี่แดงเลือกป้าย
อืม
TMN เครื่องมือ IT ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า TMN เป็นบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นได้ไม่นานมานี้นะคะเป็นน้องใหม่ไฟแรงในการให้บริการสัญญาณเคเบิลทีวีท้องถิ่นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi High Speed Internet กล้อง CCTV และเครื่องมือ IT ต่างๆค่ะ คำถามค่ะ บริษัท TMN Media Network จำกัดเปิดให้บริการมาแล้วทั้งสิ้นกี่ปี
อันแน่ข้อนี้ง่ายนิดเดียวเองครับผม
ซึ่งคำถามนี้นะคะพี่แดงของเราต้องใช้เวลาคิดสักนิดนึงค่ะเพราะว่าตอบถูกจะได้เป็นแชมป์ในวันนี้เลยค่ะ
อืม อ่า
ผมขอตอบเลยแล้วกัน6 ปีครับผม
เอาละค่ะ
ครับห้ามผิดเลย
และคำถามที่พี่แดงตอบเรามาทั้งหมดนี้นะคะ ลุ้นกันมากนะตอนนี้เพราะว่าถ้าพี่แดงตอบถูกก็จะได้เป็นแชมป์ไปแต่ถ้าตอบผิดก็จะได้ไปแข่งกับพี่ยอดในรอบหน้าต่อไป
ลุ้นมากๆเลยครับ อ่าแล้ว ใช่แล้วครับ
และคำตอบที่ตอบมาทั้งหมด ถูกต้องค่ะ
โอ้โหในที่สุดเราก็
เป็นไง ผมบอกคุณแล้วว่าผมของจริง
โอ้โห
ขอแสดงความยินดีกับพี่แดงหนองยี่โต้ของเราด้วยค่ะ
ครับ อือหือ โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยครับของรางวัล
ค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ออสของเราด้วยนะคะ
อ่า ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเรามีเกมดีๆเราจะเชิญพี่แดง
ครับเจอกันใหม่ซีซั่นหน้าแน่นอน
กับพี่ออสมาซีซั่นใหม่แน่นอนค่ะ
ครับ
และแล้วคุณแดงหนองอีโต้ของเราก็ได้รับชัยชนะในซีซั่นที่หนึ่ง เขาผู้นี้ได้ผ่านศึกเกมการแข่งขันมาอย่างโชกโชน ในเกมที่หนึ่ง เขาได้ใช้ทักษะ skill ประสบการณ์ในการแว้นมอเตอร์ไซค์ ผสมผสานกับการมีร่างกายที่สั้นกระทัดรัด ส่งผลให้เขาฝ่าดงกระสุนปืนมาอย่างง่ายดาย และสามารถพิชิตเกมการแข่งขันเพนบอลมาได้ ในเกมที่สอง เขาสามารถกินน้ำปั่นได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากร่างกายที่สั้นกระทัดรัด ทำให้ลำไส้มีความสั้น น้ำปั่นเดินทางได้อย่างไม่มีสะดุด ผสมผสานกับการมีโชค ที่ได้รับหลอดชาไข่มุกซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุด ส่งผลให้เขาพิชิตเกมการแข่งขันกินน้ำปั่นมาอย่างขาดลอย และในเกมสุดท้าย ด้วยสติปัญญา IQ ระดับมหาเทพ ผสมผสานกับการมีปฏิภาณไหวพริบ ทำให้เขาตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ประดุจดังลูกศิษย์ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ส่งผลให้เขาพิชิตเกมการแข่งขันตอบคำถามฮฤโหดมาได้ และเป็นแชมเปี้ยนในซีซั่นที่หนึ่ง
เอาละค่ะแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญของเรา
ครับ อืม
และก็ของพี่แดงของเรากันแล้วนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาทำการมอบรางวัลกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยนั่นเองว่าใครจะได้รับรางวัลนี้
และผู้รับรางวัลก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
อ่า ตรงนี้แล้วครับ
มาถึงรางวัลแรกนั่นก็คือทีวี LED 40 นิ้วขอมอบให้แก่
อ่ามาเลยมาเลย
พี่แดงน้องยี่โต้ของเราเลยค่ะ
โอ้โหตบมือกันเกลียวเลยนะครับ
ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่แดง
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ
จริงเหรอครับ
มีอีกหนึ่งรางวัลค่ะได้ทีวีไปแล้ว
อ่า มา
ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องรับชมเคเบิลทีวีของเราเคเบิลดีๆ
เคเบิลดีๆ
โอ้โห
แบบนี้
ขอบคุณครับ
นั่นก็คือรางวัลรับชม
เชิญเลยครับ
TMN Cable TV ฟรีตลอดชีวิตค่ะเย้
เอาไปเลยครับโอ้โห
เอาไปเลยค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
อือหือครับ
นี่ก็คือ
มา
โฉมหน้าผู้ชนะของเราในวันนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเกมการแข่งขันของเรานะคะ
ครับ มานะครับ
มีทั้งความมันความสนุกสนานความตื่นเต้นนะคะ
ครับ
สำหรับผู้ที่ชนะก็คือพี่แดงเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้แพ้ของเรานะคะพี่ออสก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะโอกาสหน้าเดี๋ยวมาร่วมเล่นเกมกันใหม่นะคะ
ครับ ครับ
และก็วันนี้เลยค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ
อืม
TMN Cable TV TMN Internet Wi-Fi TMN High Speed Internet TMN CCTV และ TMN เครื่องมือ IT ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการ TMN บันเทิงเคเบิลเกมของเราก็ได้เดินทางมาในถึงเทปสุดท้ายของซีซั่นที่
ค่ะ
1 แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในซีซั่นที่ 2 นะครับรับรองว่าสนุกสนานมันสะใจกว่าเดิมแน่นอน
แน่นอนค่ะวันนี้เราทั้ง
อ่ะครับ
3 คนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจมาร่วมสนุกกับเกมการแข่งขันของเรา สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 038-249-734 และ 089-833-7811